โครงการเงินกู้เพื่อแก้ปัญหาเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ต่อไปก็จะเป็นหน้าที่ของ หัวหน้าเจ้าหน้าที่การเงินที่จะนำเรียนชี้แจงในแนวทางการ ดำเนินงานเบิกจ่ายในครั้งนี้
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธัญลักษณ์จิตถานะคะเจ้าหน้าที่การเงินของโรงเรียนวัดพระเกิดคงคารามนะคะเรียนก็ได้ ดำเนินการในการจัดเตรียมเอกสารสอบถามผู้ปกครองว่าสามารถรับเงินในช่องทางไหนได้ และทางโรงเรียนของเราก็ได้สรุปแล้วว่าเราจะรับเงินจาก การผ่านบัญชีแต่ณขณะนี้เงินก็ได้โอนเข้ามาที่โรงเรียนแล้ว แต่ว่าเราจะทำเป็นสองส่วนนะคะ ส่วนแรกก็คือโอนเงินผ่านธนาคาร อีกส่วนหนึ่งที่ไม่ได้ผ่านธนาคารเนื่องจากว่าทางธนาคารไม่ได้ ยกเว้นค่าธรรมเนียมให้ทางโรงเรียนก็เลยได้จัดการแต่งตั้ง เจ้าหน้าที่การเงินโดยให้เจ้าหน้าที่การเงินรับเงินแล้วก็แต่งตั้งคณะครูประจำชั้นนะคะ สำหรับรับเงินและก็โอนเงินให้กับท่านผู้ปกครอง ตอนนี้ทางโรงเรียนก็ได้จัดทำเรียบร้อยแล้ว ผู้ปกครองทุกท่านได้รับเงินจัดสรรครบทุกบาททุกสตางค์ครบทุกคนค่ะ
รัฐบาลที่ช่วยสนับสนุนเงิน จะนำเงินนี้ไปเป็นค่าใช้จ่ายในการศึกษาของลูก ขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะ เป็นผู้ปกครองของเด็กชายจตุรพัฒน์ค่ะ เงินที่ได้รับการเยียวยา สองพัน บาท ก็จะนำไปใช้ประโยชน์ ก็คือค่าอาหารค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอภิชยาธรรมรักษาค่ะ เป็นผู้ปกครองของเด็กหญิงจิรัชยาธรรมรักษาค่ะ ที่เรียนหนังสืออยู่ที่โรงเรียนวัดพระเกิดคงคาราม นะคะ ได้รับเงินช่วยเหลือ จากทางโรงเรียนวัดพระเกิดคงคารามจำนวน สองพัน บาทค่ะ ซึ่งจะนำไปใช้จ่ายเกี่ยวกับ ค่าครองชีพของลูกสาวนะคะ เช่นซื้ออาหารนะคะ ซื้อ สื่อในการเรียนหนังสือนะคะ เช่น ดินสอสีสมุดปากกานะคะ แล้วก็จะนำไปใช้จ่ายเกี่ยวกับค่าเดินทางของลูก ไปโรงเรียนนะคะ หรือว่าค่ารถตู้หรือค่ารถเหมา ของทางโรงเรียนค่ะ แล้วก็นะคะ ขอขอบคุณกับทางโรงเรียนวัดพระเกิดคงคารามนะคะ ที่ ดำเนินการเกี่ยวกับ การดำเนินเรื่องของเงินนะคะ ได้อย่างรวดเร็วค่ะ ขอขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ